Monster kill.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NothingDull นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Among Us <laughs> เสียงเน่อเลย เอาใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Among Us นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ครับ มาถึงเราก็เข้าที่ออนไลน์นะครับ ครับ จากนั้นเข้าที่ไฟล์เกมมาหาห้องก่อนนะครับ เอาห้องที่คนเยอะๆสัก5คน เข้ามาที่ห้องนี้สังเกตไหมครับ จะมีโค้ดตรงนี้นะครับ โค้ดที่อยู่ตรงข้างล่างเป็นFFJIQQ อันนี้จะเอาไว้ search หาห้องเผื่อหาห้องเพื่อนนะครับ สามารถแต่งตัวได้ที่ตรง customize นะครับ ตรงจอคอมพิวเตอร์ตรงนี้ เปลี่ยนสีได้ใส่หมวก ใส่ชีสแล้วกัน สีส้มนะครับ เปลี่ยนไม่ได้ทำไมวะ เอ้ย เอาเปลี่ยนไม่ได้แล้ว สงสัยจะค้างนะครับ ping ขึ้นนะ
Okay.
เปลี่ยนได้แล้ว อ๋อ คนมันกดทับกันเนี่ยรอคนครบก่อนนะครับ ขาดอีก4คน ครบสักที กดสิไว้
Okay.
เอ้ามึงออกกันหมดเลยล่ะ โอ้โห รอตั้งนาน เอาไปเราไปห้องอื่นดีกว่านะ มาห้องนี้นะครับ หวังว่าห้องนี้จะเร็วนะชุดผมนี่สีเหลืองเลยนะครับ ตานี้สีเหลืองใส่ชีสด้วยเกมเริ่มแล้ว เกมนี้มันจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ แบ่งเป็น crewmate กับ impostor impostor จะเป็นคนแอบอ้างฆาตกรนั่นเอง เราต้องหาให้ได้ว่าฆาตกรคือใครนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับเกมพวกอะไรอะเกมพวกหนีผียิงผีแปลงร่างเป็นผี Deceit อะไรประมาณนี้ครับ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบอยู่ในทีมยานอวกาศนะครับ มันก็จะมีภารกิจให้เราทำนะครับ แต่ละคนจะมีภารกิจไม่เหมือนกัน อันนี้รู้สึกจะเป็นพูโฮคือให้ดึงค้างไว้เพื่อทิ้งขยะนะครับ ตรงมุมซ้ายเนี่ยครับ มุมซ้ายบนมันจะมีภารกิจบอก เช่นแอดมิน swipe card อะไรอย่างเงี้ย นี้โดนตัดไฟจะมีลูกศรบอกให้เราไปทำภารกิจต่อไปนะ เมื่อเราทำมันแรกเสร็จ ทิ้งขยะลงไป take complete เราสามารถไปกดโหวตได้เลยนะ ถ้าเรามั่นใจว่าใครเป็นคนฆาตกรนะ กดตรงนี้ กดยูทแล้วกดปุ่มสีแดงไปหรือเราจะไปปั่นมันก็ได้นะ เอ้าเจอศพแล้วไอ้เขียว ไอ้เขียวแน่เลย มีเขียวฟ้า ต้องบอกก่อนว่าเจอใครบ้าง เราสามารถพิมพ์นะครับถ้าคนเจอปุ๊บมันจะตัดมาการโหวตทันที I see blue and green near body เราต้องปั่นมันหน่อยละ I think blue <laughs> ผมจะปั่นมันนะครับผมก็คิดว่าไอ้เขียวแหละแต่ว่าผมจะปั่นในฟ้ามัน ชัวร์ โหวตมันจะมีให้ติ๊กถูกกับติ๊กผิดนะครับผมกดโหวตไปหรือเราจะ skip โหวตก็ได้ถ้าเราไม่มั่นใจ โหวตเร็วๆดิ fast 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 หน่อย เอาเขียวโดนโหวตไปแล้วนะ Imposter <laughs> ผมว่าแล้วแหละมันต้องเป็น แต่ผมจะแกล้งไอ้สีฟ้า จริงๆอยากเป็น Imposter นะ ได้ฆ่าคนด้วย เอาห้องนี้แล้วกันห้องเต็มห้องเต็มมันจะขึ้นอย่างเงี้ยแหละครับ สัตว์เลี้ยงน่ารักว่ะ What your country สกุยอะไรวะ <laughs> สกุย สกุย ถึงมันด่าเราวะ คอวยอมัน อินดูอ๋ออินโดนะครับ โอ้เป็นคู่เมียอีกแล้วแม่งเอ้ย จริงอยากเป็นฆาตกรมากเลยนะอยากปั่น เราจะเดินตามสีดำนะครับ เข้าไปด้วยเอาสีม่วงดีกว่าสีม่วง เดินตามติดตูดอันนี้มันจะขึ้นสีแดงแล้วสัญญาณเตือนแล้ว เราจะต้องรีบไป ปรับสัญญาณไฟนะครับไม่งั้นเราจะแพ้ มาตรงนี้ ใส่รหัสตามที่มันเขียนตรงนี้เลย89548ถูก ไปว่ายน้ำที่ไหนเนี่ยเรา <laughs> ต้องเดินตามหน่อยละ เอ้าสีม่วงตาย เอ้า อะไรอ่ะ เอาสีชมพูมันกดแล้ว ฮู้ฮู้ฮู้ I'm Batman <laughs> อีโจต่อย <laughs> อีโจต่อยโหวตแม่งเลยดีกว่าสีชมพูเนี่ยมันไส้ นี้ผลโหวตเท่ากันนะครับก็จะไม่มีคนโดนโหวตนะ อ๋อตาแรกมันไม่ได้ค้างคือมันเร็วเฉยๆคนมันโหวตกันเร็วอะ เดี๋ยวเราเดินผมว่าน่าจะสีขาวนะ ไม่ดิสีขาวมันอยู่กับผมตอนแรกผมลองดูสีแดงบ้างดีกว่า เอ้าสีฟ้าตายเมื่อกี้สีอะไรอยู่กับผมนะสีชมพูไหมสีชมพูสีเขียวสีขาวเจอ ผมว่าสีแดงแล้วล่ะสีแดงไม่ก็ dark green เขียวเข้ม เอ้าเราเตะได้ด้วยเหรอ <laughs> สงสัยผมจะเป็นหัวห้องนะผมลองเกียนเตะดีกว่า เกียนเตะสีแดงมันชื่ออะไรวะ <laughs> อย่าว่าผมนะผมแกล้งเล่นเฉยๆ ไม่เอาดีกว่าผมไม่อยากแกล้งคน ผมโหวตสีแดงแล้วกัน ที่ผมคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยผมไม่รู้ว่า เขาพูดภาษาอะไรกัน อินดูเลย ผมว่าสีแดงแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะตามสีแดงนะเราจะตามติดชีวิตสีแดง เราจะเกาะเป็น Stand นะ Stand โจโจ้ <laughs> ตามเป็นเงาเลย ไม่ทำอะไรอะนาย เนี่ยเกมนี้ข้อเสียนึงคือมันเปิดไมค์คุยกันไม่ได้ เฮ้ยนาย นายจ้องอะไรนานจังเลย นี่นายจะไปไหน อืม มืดเลยนะเรา อันนี้โดนตัดไฟ ผมว่ามันต้องโหวตผมแน่เลยพวกนี้มันชอบปั่น โหวตเร็วๆสิ มีการประกาศเองด้วยนะ ผมว่าชัวร์เลย เอาทำไมไปโหวตสีแดงล่ะ โอ้โห เนี่ยผมต้องกดแล้วล่ะ ผมจะปั่นมัน นี่ต้องรีบไปซ่อมไฟก่อนละไฟมาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปสำรวจนะครับ สำรวจที่ ผมลืมบอกไปว่าไอ้ตรงท่อตรงนี้คือ Imposter มันสามารถมุดได้นะ หรือผมตาบอดสีวะเดี๋ยวนะ ไอ้ light green นี่มันสีเขียวอ่อนนี่ นี่มันต้อง blue ป่ะ light blue <laughs> สับสนสีแล้วแม่งเหมือนสีเขียวจัด มันสีฟ้านี่หว่า เอ้า มันยิงหัวผมหลุดเลยเนี่ย What the fuck เอ้า เจอศพ กลายเป็นศพไปเลย มันไม่เชื่อนะ มันไม่ยอมเชื่อกันนะ ว่าสีนี้เป็นฆาตกรนะ สีเขียวนะ light green ผมว่าแล้วว่ามันต้องเป็นอันนี้เราตายเราก็จะกลายเป็นผีนะ เราจะเดินไปไหนก็ได้ แต่ว่าเราพิมพ์แล้วเราจะไม่เห็นนะ มันจะไม่เห็นเรา เดี๋ยวผมขออนุญาตออกห้องก่อนนะครับ ไปเล่นตาใหม่ดีกว่า เกมนี้ถ้าเล่นกับเพื่อนปั่นสนุกนะ เกมนี้ผมบอกเลยถ้าเล่นกับเพื่อนนี่ปั่นสนุกมาก จริงๆ แต่ว่าเพื่อนผมมันไม่ค่อยเล่นเกม ผมจะปั่นสีดำนะ ผมเห็นสีดำแล้วหมั่นไส้ ถ้าเดินมันเหมือนเพนกวิน <laughs> I think black because black run <laughs> because black run วิ่งก็ผิดแล้ว ชื่ออะไรอะ ลวนนาคลวนนาคผมไม่แน่ใจ <laughs> black ชัวร์ชัวร์ ชัวร์ ชัวร์ believe me I hard work in admin <laughs> มันบอกว่ามันอยู่ห้องแอดมินนะครับ <laughs> คนโหวตผมกันเต็มเลยโหสีดำกันเต็มเลยนะครับ <laughs> เราก็จะปั่นปั่นหน่อย ผมว่าอยู่เฉยๆเป็นคู่เมทมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ผมต้องปั่นหน่อยนะ ตามสีฟ้านะครับ จะเดินตามสีฟ้า เขาลูซิเฟอร์เลย เท่มาก นี่มันจะเป็นแบบเชื่อมเขาเรียกว่าอะไรเชื่อมไฟนะครับ เราต้องลากสีตรงสีนะ เอ้ามีคนกดแล้ว สีฟ้ากดนะ I stay with white บอกว่าผมอยู่กับไว้นะ เอ้ามันบอกว่า orange น่ะผมไม่ใช่ผมนะ มันปั่นผมคืนแล้วเนี่ยผมใส่โก้จัดเลยเนี่ย คนโหวตผมกันเต็มสีเหลืองชัวร์ ไม่ก็สีฟ้าครับ ฉันจะหลอกหลอนแก เจ้าโลฮาน ฉันจะเตรียมตามติดตูดนายไปทุกที่ทุกเวลา ฉันจะลากนายตายไปด้วย นายต้องโดนโหวตแน่นอน สีเหลืองหายนะครับ เราจะสำรวจพื้นที่อันนี้จะเป็นกล้องวงจรนะเราสามารถดูกล้องได้ว่า ใครไปตรงไหนที่ไหนอย่างไรนะ เอ้าสีเขียวกดแล้ว What the fuck <laughs> WTF นะครับ Again was skip นะเอา skip แล้วจะกดทำไมล่ะ เอ เอ้า โหวตทับกันผมว่าเนี่ยสีน้ำเงินชัวร์เลยผมเดา ผมเป็นโคนัน อ่ะ ฉันจะบินบินไปให้ทั่ว เอ๊ะสีเหลืองนี่ มีพิรุษนะเรา สีขาวมาละ อยู่คนเดียวด้วยอยากดูสีเหลือง กดอีกแล้ว พ่อเป็นนักกดไงวะ บาว ผมไม่ได้ติดตามสีน้ำตาลเลยนะ แต่ว่ามันเนียนมากเลย นี่แกกล้าหลอกโคนันได้เลยเหรอ แต่มันอาจจะเป็นก็ได้นะคนอาจจะเห็นตอนมันฆ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็นึกว่าสีน้ำเงินตั้งนานโอ้โห <laughs> Victory นะครับอันนี้เป็น ผีน้อยคอยใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็สนุกกันทีเดียวเลยแต่ว่าผมอาจจะพูดยังไม่เก่งมากนะอย่างนี้ต้องขออภัยไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมนะครับ ยังไงฝากติดตามแล้วก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ